ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FillTER TH วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox Mad City นะครับ และตอนนี้มีโจรแหกคุกครับ โอเคเราจะมาป่วนคุกนะครับ โอ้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 โหโอ้โห ไปรีบออกไปรีบไปยิงครับ เปิดมาก็มีโจรแหกคุกเลยครับ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยทุกคนผมโดนยิงเฮ้ยเฮ้ยไปไหนหนุ่ม เฮ้ยสายลบเรียบร้อยแตกไปเลยหนุ่ม เนี่ยแตกไปแล้วครับ โอเคเราจะมาป่วนคุกกันนะครับผมรับบทเป็นตรอนะครับเอ้ยมีโจรครับมีโจร ไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มมันไปไม่ได้เฮ้ย เรียบร้อยพังไปดีไอ้หนุ่ม ไปยิงมันครับ ไปไหนแล้วไอ้หนุ่ม ไอ้เชี่ย ยู เอฟ โอ พังไหมน่ะ เรียบร้อย ไอ้สัตว์มันยิงไหมมันเอามายันรถถังไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์รถถังไอ้เหี้ยกูไปแล้วยาฮู สัตว์กูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยรถถัง อู้ อู้ ฟูรถถัง โอ้โห มันเอารถถังมายิงผมทุกคน เอาไปไหนล่ะ เอาหาย เอามีโจรแหกคุกอีกแล้วครับ เอาหนุ่มทิ้งเพื่อนเอาไอ้นี่ทิ้งเพื่อนนะ เอาหวัดดีหนุ่มหวัดดีน้อง แกจะแหกออกมาทำไม ผมนี่ตำรวจโนหนึ่ง number one in the world ครับน้อง ถ้าน้องคิดจะแหกก็คิดดีๆนะครับ นี่อยากออกมาอีกแล้วออกมา ออกมาทำไม ตายไปแล้ว ดาวสองครับดาวสอง <laughs> หายิงผู้เล่นใหม่เนาะคุณนี่เนาะ แตกไหมครับ เราคือผมคือตำรวจโนวันนะครับ โอ้โหน่าสงสารมากครับ ในคุกมีแต่โจรมือใหม่ครับน้อง โอ้น่าสงสารเขามากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหายิงคนในเมืองดีกว่าไป มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ นะ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่า อ่า ไปเข้าเมืองกัน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นเป็นโจรนะครับ คลิปนี้เล่นเป็นตรอไปก่อนนะฮะ ไปเข้าเมืองยาวๆครับ โอ้รถก็แรงเหลือเกินมา แต่เราไม่ไปฐานโจรแน่นอน เพราะเรารู้ตัวดีว่ายังไงเราก็ไม่รอด โอ๊ะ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  เฮ้ยขึ้นรถรถรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ ขึ้นไปขึ้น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 ไปจับโจรธนาคาร ไป เหมือนมีคนตรงนี้ ตรงนี้เหมือนมีคน ยังไปดักเลยนะ อย่างน้อยก็ขอให้มันฆ่าสักตัวหนึ่งก็ยังดี นะ มาดูกันมาดูมาดูมาดู มันมีวิลเลียนหรอมะ ว่าบักหำ เอาเฮ้ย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 หนีไปไหนอ่ะ ให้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 เดอะแฟตตามเดี๋ยวผมเข้าข้างในต่อ ครับ โอ้ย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  เอาไงหนุ่ม ไอ้ไงหนู เอาไงน้องหวัดดีน้องหวัดดีน้องหวัดดีน้องตายไปซะน้อง เอ้ยกระตุกกระตุก <laughs> ดาวไปไอ้หนุ่ม โอ้ย เลือดเหลือน้อยเร็วๆรีบรีครับ รีบรีเลือด เดี๋ยวเข้าไปเอาข้างในต่อ ไม่ใช่รีตัวไปนะ เอาไปไหนอ่ะเฮ้ยเอาอยู่นี่ เอาไงหนู เอาไปไหนวะ เอากระตุกเฮ้ยเป็นที่อะไร ยิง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 ตายซะ หนุ่มจะลงมาไหม เจ้ายังไงวะเฮ้ย อีสืดเลย ลงมาไหมจะลงมาไหม เอ้ย เฮ้ยหนีก่อนเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหโดนมิลเลียน เฮ้ยเชี่ยเยอะเกินอะไรวะ โอ้ดาวอ่านไปกี่นาทีแล้ววะ โอเค อืม โอ้โหเรามานอกเมืองด้วย เอ้ยอะไรวะโถ่เอ้ย เกินไปว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมจะไปทำอย่างหนึ่งไว้คน ผมจะมาทำอย่างนี้ เมื่อจนดื้อผมก็จัดให้ครับ ผมจะปาระเบิด พิษผมจะปาระเบิดก๊าซพิษ เข้าไปในเข้าไปในฐานโจรครับ มาไปฐานโจรกัน ว่าแต่อยู่ไหนอ่ะ โอเคครับฮอไปเรื่อยๆครับ นี่ผมว่าน่าจะขับรถเร็วกว่านะ เพราะฮอมันเต่ามากนะ แล้วมุมสูงมันอาจจะช้าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ในคลิปหน้ามาเล่น Mad City อีกจะมาเล่นเป็นโจรครับ แล้วเป็นโจรป่วนคุกนะ คลิปหน้านะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า แต่อย่างน้อยถึงเราจะไม่ได้ฆ่าโจรแบบโหดเหี้ยม แต่เราก็สร้างความสนุกให้คนดูได้ นะ มีโจรอยู่ฐานไหมเอ่ย ครับ รอ รอครับ น้องไปยิงอะไรอยู่ในนั้นน่ะน้อง ออกมาดิครับน้อง ออกมาดิ เอ๊ะเกือบแตกแล้วไอ้หนุ่ม ผมก็เกือบแตกเหมือนกันครับ โอ้ไม่ออกมาวะ โดนไปดอกหนึ่ง ออกมาดีหนู ดาวไปหำ แกล้งโจรนี่มันก็สนุกจริงๆ เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ย ฮับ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  จะยิงกูหรือเปล่า สวัสดีน้องโจรไปไหนน้อง ไอ้หนุ่มไปไหน เอ้าหนีกูเฉยเลย โอ้อะไรวะ เกินไป โอ้โจรกระจอกไอ้ห่า หนีเลย โอเค เดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปกันที่คุกครับ โอเค เดี๋ยวขับรถไปเลย ไปแบบโกอินเตอร์ครับ กับตัวแรงของเราไป ไฟสตอม ถ้าใครอยากได้คันนี้ก็ต้องอดทนหน่อยนะครับ ถ้าสำหรับสายฟรีนะฮะ Mad City ก็ เข้ามาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ เดี๋ยวก็เล่นเป็นเองนะครับ เข้ามาตอนแรกผมก็เล่นไม่เป็นเลย ผมไม่ได้มาดูใครนะ ผมก็ค่อยเล่นไปเรื่อย ค่อยๆค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนผมเล่นเป็นเล่นโหดเล่นเก่ง แต่ก็ไม่ได้โหดมาก เฮ้ยโจรโจรโจรรถโจรครับน้อง โอ้โห มันไปก่อนอ่ะ โอเค ก็นั่นแหละนะ อ่าจะมาป่วนเมือง แต่ก็โดนยิงตาย อันนี้ก็ไม่เอา เข้าไป เข้าไป เฮ้ย โอเค ปิดคลิป ปิดคลิป อ่ะ เอาไงหนุ่ม จะเอาไง ฮะ จะลงไหม ลงไหม ลงไหม โดนไปหนึ่งดอก แค่นี้มันก็ไปไม่ได้แล้ว อ่ะ จะไปไหม จะลงไหม จะลงไหม ถ้าไม่ลงจะปิดคลิป นี่ดื้อ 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 ไม่ไหวละ ฟาร์มาสแม่ง เฮ้ย อะไรวะ ก็โอเค ปิดคลิปดีกว่า ปล่อยเขาไปครับ จบจากตำรวจผมก็จะไปเป็นโจรต่อครับ <laughs> เพราะว่าเป็นตำรวจแล้วไม่ได้ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ได้เงินน้อยนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยเป็นตำรวจกันนะ ครับ เดี๋ยวจอดรถจอดรถปิดคลิปครับ ครับ โอเคฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวให้เพี้ยนจัดการไปครับ เฮ้ย ไม่ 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 จะทำแบบนี้ไม่ได้ เรียบร้อย โดนจับ โอเค ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ เราก็จะมาปิดคลิปกันนะ แป๊บนึงฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดไลค์ไว้ กดเอ้ย กดติดตามไว้นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และ จะได้แจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you again next time โอเค เดี๋ยวถ่ายปก ถ่ายปก ถ่ายปก แป๊บนึงปิดคลิปก่อน